จอดเมื่อไรก็บอกสิเอาทีมงานไปถ่ายวิดีโอ โฆษณาลงให้อเมริกาเบิ่ง
ไล่สดเลย
จะกินไปหยอดใช้เด้ ขั้นไหนปันขั้นไหนในอันนี้เนาะ
เดี๋ยวไปเขาห้องไป
ร่องเดินเฮียน
เอาเข้าไป
ที่หลายปี
ไม่บาด
งานนี้
โอ้ได้รวมย่างดี มันบ่ได้ ไป หยอดดอก
เขามันออก
รถไม่มาเห็นยังไง
พันลองแตก
ไม่เห็นเราใส่อุปกรณ์กล้อง รถไฟเจ้าอุปกรณ์เก่า
รถ47ก็เขียนลงไปนั่นเขาเฮ็ดจังไดเขาเขียนลงไปคนอ่าน เขาเฮ็ดจังไดเขียนมีตัวหนังสือบอกเวลาเขาเปิดเบิ่ง
เมียเฮียนเนี่ย
ใต้อธิบายใต้
คือพ่อหมุนของกูว่าเนี่ย
เอายกเบิ่งกันนะบัดนี้มันเป็นได
เอาหยอดหยอดซ้อมเดินเฮียน
ไล่สดไล่สด แกนกลางมันต้องไปย่านออกอีกพอ
เป็นงานเดียว หล่อมเลย
ว่าโอ้ยกันคิดนั่นแต่สั้นนี่มันก็สินั่นอยู่ มันก็บ่ทันได้ฮอดตรงนั้นเนาะ ช่วงที่ฟังอยู่ลงเนาะมาฟาด โอ้ย แท้ ครับ นิด เกียรติ โอ้ยแล้วให้เห็นมันม่วน สูงก็ เอ๊
ว่าง เดี๋ยวล่อบ่ฟันล่อบ่ฟัน อย่าไปขูดลงเลิกไหลไหมล่ะมันสิห่างก่อน
อย่าไปซ้อมทางลาดยางเจ้าเด้อ
ต้องอะไรฟันฟันเป็นมันเริ่มยันออกไอ้พอดักมันความ ขา